สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ แต่คลิปนี้จะพาไปลง เรดบอส Boss นะครับ ระดับ Insane ก่อนแล้วกันนะ เอ่อ ก็พื้นที่จะเป็นในอาคารนะครับ เริ่มเลยแล้วกัน ทีมที่ใช้ตามนี้นะครับ ตอนนั้น เอ่อ มีอัปเดตด้วยคือบอสรอบนี้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ โดยที่ไอ้เฟสสองเนี่ย เฟสสองที่มันจะสุ่มหมวกออกเนี่ย จะไม่สุ่มแล้วนะครับ หมวกที่ปลอดภัยจะอยู่หน้าบอสตัวจริง แล้วบอสตัวจริงจะวนนะครับ จะวนเลยว่ารอบแรกเนี่ยบอสตัวจริงจะอยู่ขวาสุด รอบสองจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็รอบสามอยู่ซ้ายสุดนะครับ ก็คือไม่ต้องมาเดาไม่ต้องมาอะไรแล้วนะ ว่าไม่ต้องมาสังเกตอะไรมากมายแล้ว มันก็มันมีไฮไลท์บอกด้วยนะ เอ่อ โอเค ก็เริ่มกันเลยเดี๋ยว อ่ะ ตัดไปรันให้ผมผ่านเหมือนเดิมนะครับมาถึงผมปั๊บให้
良い一年でありますように。
ฮิโรโกะก่อนเลย แล้วก็ฮิโรโกะ
目標は前方。
ใช้ skill ไป เพื่อจะได้เคลียร์นะครับ น้องแล้วก็ อันนี้โดด โดดเลย
支援確認。
Copy skill เอาไว้
お亡くなりになりなさい。良い一年でありますように。
แล้วอีกนะ ปั๊บ โกโกะด้วย อันนี้โดดอีกที
支援確認。
ใช่
目標は前方。
สลับไปมานะครับ นี้โดดตรงกลาง
迅速に。支援確認。
สกิล เหมือนเดิมนะครับ
やってみる。ご利益あるといいね。
เออ เปลี่ยนเฟสนะ นี่รอให้บอสมันวาร์ปไปก่อน เราก็โดดขวานะครับ โดดขวาเลย
支援確認。
ผล skill อ่ะผมจำไม่ได้ผม buff อะไรล่าสุด ผมกดให้
ご利益あるといいね。
ที่จริงน่าจะวากาโมนั่นแหละ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ตีขำๆไปผมไม่ซีเรียสแล้ว ไม่อยากปวดหัวอะไรเยอะ อันนี้เพื่อความชัวร์ผมโดดเอาบาเรียอีกรอบ
支援確認。
しばし休
แล้วก็ยิง
お亡くなりになりなさい。
อ่า เรียบร้อย
ご利益
ผมว่าน่าจะตีจบได้แต่แต้มไม่ดี
手に
ละมั้ง
あまここを頼んだ。こっち。
ついたの。
เลือดเหลือน้อยนะครับ
受け取ってちょうだい。しばし休んだ。ありがとう。そなたの前方。
นี้บอสจะอยู่ตรงกลาง
アムここを頼んだ。
อ่ะให้ดูไปด้วยเลยว่า
こっち。
เออ มันมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะ
支援始める。
แต่จะเห็นว่าเดี๋ยวดูว่าหมวกมันออกไหม <coughs> แต่เนี่ยปลอดภัยชัวร์นะครับ
しばし休んだ。ありがとう。
เป็นหนึ่งจบ อันนี้จะจะแต้มได้แย่ลงนะครับ
計算通り、
แต่สำหรับผมก็ไม่เป็นไรละ
当然の結果ね。
อันนี้มาเล่นเอาผ่านเดี๋ยวไปทอร์เมนต์ต่อนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ